ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินครูผู้ช่วยและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 4 ของนางสาวกานดา ช่างทำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านด่าน ราษฎรบำรุง ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1
ข้อมูลส่วนตัว นางสาวกานดา ช่างทำ อายุ 31 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกภาษาอังกฤษ ณ โรงเรียนบ้านด่าน ราษฎรบำรุง จังหวัดสระแก้ว อายุราชการ 2 ปี คติประจำใจ ทำดีย่อมได้ดี
ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาถึงระดับมัธยมต้น ที่โรงเรียนบ้านยาง คุรุราษฎร์รังสรรค์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต 5 ปี ประวัติการสอน ปีพุทธศักราช 2559 ได้ทำการสอน ณ โรงเรียนบุญถึงวิทยานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 รายวิชาภาษาอังกฤษ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ในปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านด่าน ราษฎรบำรุง จังหวัดสระแก้ว รายวิชาภาษาอังกฤษ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาระงานที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 2. หัวหน้างานอนามัยโรงเรียน 3. ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ 4. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง การสื่อสารที่เหมาะสมกับผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ และข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ และเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่งกายสุภาพเรียบร้อย รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาตนเอง 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมนั่งสมาธิ บริจาคเสื้อผ้า แบ่งปันอาหารแก่เด็กยากไร้ รวมทั้งยังสอนให้นักเรียนรู้จักมีน้ำใจ มีความสามัคคี รัก และเมตตาต่อลูกศิษย์ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ความศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยเข้าร่วมพัฒนาตนเองที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังใช้วิชาชีพของตนเองในการสร้างความรู้ให้กับผู้เรียนโดยไม่หวังผลตอบแทน 1.4 การดำรงชีวิตแบบพอเพียง ศึกษาหาความรู้จากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการตามโครงการศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งปลูกฝังให้ผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียนให้รู้จักพอเพียง สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตนเอง เช่น การปลูกผักสวนครัว การออมเงินเพื่อใช้ในอนาคต 1.5 จิตวิญญาณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงการพัฒนาการสอน พัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ และตระหนักในหน้าที่ของครู การเป็นครูหอพักที่ดี การดำรงตนเหมือนพ่อครูแม่ครู 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะครูที่ดี มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีกว่าเดิม พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น การอบรมออนไลน์ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ 2. ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ได้ออกแบบการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถ ให้ได้มีเวทีแสดงออกทางอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบันได้ดำเนินการการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand มีการติดตามและประมวลผลอย่างสม่ำเสมอ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาบนการเรียนรู้ที่ต้องการ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม จัดเตรียมสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย และมีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 3. การพัฒนาตนเอง ได้เข้ารับการอบรมโครงการต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งการเข้าร่วมการอบรมในหลักสูตรออนไลน์ ช่วงสถานการณ์โควิด-19 เช่น การอบรมพัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ การประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับดีเลิศ ตามเกณฑ์พัฒนาคุณภาพการศึกษา SK1 CAI สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เข้าร่วมอบรมหลักสูตรออนไลน์ การยกระดับสมรรถนะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาผู้เรียนระดับประถมศึกษา สู่แรงงานทักษะสูง อบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2.4 การทำงานเป็นทีม ปฏิบัติงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี และมีเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้ง และน้อมรับคำชี้แนะจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย และมีจิตอาสา ถ้าว่างเว้นจากการสอน หรือว่างเว้นจากงานต่างๆ ก็ยินดีที่จะช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และความตั้งใจอย่างยิ่ง 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ในสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยได้ใช้สื่อเทคโนโลยีเป็นสื่อกลาง ในการสื่อสารกับผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณคณะกรรมการ ครูพี่เลี้ยง หัวหน้างานทุกฝ่าย และผู้บริหารที่คอยอบรมชี้แนะ และให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่น ตั้งใจ และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และจะกระทำตนให้เป็นประโยชน์อันสูงสุดของทางราชการ ให้เหมาะสมกับการเป็นครูที่ดีต่อไป